จะรีบทำไมขนาดนี้
ไม่ได้แม่เดี๋ยวผมไปโรงเรียนสาย
เอออย่าลืมเอาหมวกกันน็อกไปด้วย
ไม่เป็นไรโรงเรียนอยู่แค่นี้เองสวัสดีครับแม่
มาหมวกกันน็อกไปด้วยมาหมวกกันน็อกไปด้วย เมย์หยุดก่อน
เฮ้ยมีอะไร
ทำไมไม่ใส่หมวกกันน็อก
เฮ้ยไม่เป็นไรโรงเรียนอยู่แค่นี้เอง
โชคดีนะ ครั้งนี้ไม่เป็นอะไรมาก ครั้งต่อไปไม่ว่าจะไปไหนใกล้หรือไกล อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะ
คลิปวิดีโอนี้เป็นสถานการณ์จำลองที่พี่ๆนำมาฝากเด็กๆ เพื่อความปลอดภัย ก่อนขี่มอเตอร์ไซค์เด็กๆ อย่าลืมใส่หมวกกันน็อกกันด้วยนะคะ
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อก ก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี หนูอยากเป็นหมอ อนาคตไกล ต้องทำยังไงฟังไว้นะเด็กหัวดี
พี่หัวดีก็ไม่ใช่ใครตัวผมนี่ไงคือหมวกกันน็อกรถชนกระเด็นหัวกระแทกกลัวลูกหัวแตกใส่หมวกกันน็อกรถราวิ่งกันมากมายจะใกล้จะไกลไว้ใจไม่ได้หรอกพี่หัวดีน้องต้องมีไว้อย่างอนาคตไกลไปใส่หมวกกันน็อก
เด็กหัวดีเพราะมีพี่หัวดี พี่หัวดีทำให้เด็กหัวดี
ใส่หมวกกันน็อก
ก๊อกก๊อกก๊อกก่อนออกไปไหน จะใกล้จะไกลจำไว้นะเด็กหัวดี
หนูอยากเป็นเด็กหัวดี
อนาคตไกล
อย่าลืมใส่หมวกกันน็อก
เพื่อความปลอดภัยของเด็กๆนะคะ